เชื่อว่าหลายคนนะครับอาจจะไม่คุ้นชินกับขั้นตอนในการตรวจของทางร้าน บางคนอาจจะคุ้นชินกับการที่เราวัดสายตาจ่ายเงินแล้วก็รอรับแว่นเลย แต่ว่าทางร้านของเราจะมีขั้นตอนที่เพิ่มขึ้นมาจากปกติอีกประมาณ สิบ นาที เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าการเสียเวลาเพิ่มขึ้นอีก สิบ นาทีทำให้แว่น progressive ของเราดีขึ้นได้ยังไงนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าเครื่องวัดพารามิเตอร์นะครับ ชื่อรุ่นว่า VisiOffice ทู จะเป็นของบริษัท Essilor ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าเจ้าเครื่องนี้ทำอะไรได้บ้างไปดูกันครับ หลังจากวัดสายตาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วลูกค้าเลือกกรอบเรียบร้อยแล้ว หลังจากปรับดัดเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการ fitting parameter นะครับด้วยเจ้าเครื่องนี้นะครับ ขั้นตอนเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เราก็จะนำแว่นที่ได้นะครับในขั้นตอนแรกเนาะเอามาติดตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ก่อนนะครับ หลังจากเราติดตัวเซ็นเซอร์แล้วนะครับ เราก็จะให้ลูกค้าสวมแว่นตัวนี้เลยจะหนักนิดนึงนะครับโอเคอยู่ในตำแหน่งที่เราปรับดัดกันเมื่อกี้เลยเนาะต่อไปจะเป็นขั้นตอนวัดตัวจุดกึ่งกลางตาดำนะครับ หรือว่าตัว พี ดี นั่นเอง เดี๋ยวจะมีไฟขึ้นมานะครับ ให้ลูกค้ามองตรงเนาะมองไฟที่ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวมองตรงนะครับ มองไฟที่อยู่ในเครื่องเลย โดยในขั้นตอนนี้นะครับจะเป็นการสแกนเพื่อหาจุด center ของตานะครับ ใช้ในการคำนวณวงเลนส์ว่าต้องใช้วงเลนส์ประมาณไหนนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับจะเป็นการวัดระยะห่างระหว่างตัวเลนส์กับตัวกระจกตาของลูกค้านะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวหันหน้ามามองมือผมตรงนี้นะครับ ประมาณ ยี่สิบ องศาครับ เดี๋ยวหันหน้ามามองมือเลยโอเค หน้าอยู่ที่เดิมนะครับ ตามองตรงกลับไปที่ไฟครับ เดี๋ยวค่อยๆหันหน้าคืนตรงช้าๆครับ ต่อมานะครับจะเป็นการวัดมุมก้มมุมเงยแล้วก็มุมเทของตัวแว่นนะครับ ซึ่งค่าพวกนี้มีความสำคัญมากเลยครับกับการทำเลนส์ progressive ให้ออกมาดีที่สุดนะครับ จะเป็นการให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวหันข้างให้เครื่องนะครับ ยืนแบบผมเลย หันหน้าไปทางกำแพงตรงนู้นเลย อยู่นิ่งไว้ก่อนประมาณ ห้า วินะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการวัดตาข้างที่ถนัดนะครับหรือ dominant eye ซึ่งค่าตรงนี้ครับช่วยบ่งบอกว่าตาข้างที่ถนัดเวลาเราใช้เลนส์หรือใช้กะระยะครับจะมีความแม่นยำกว่าอีกข้างหนึ่งเนาะโดยในขั้นตอนนี้นะครับเราจะใช้อุปกรณ์เป็นตัวนี้ในการวัดตาข้างที่ถนัดนะครับเดี๋ยวยืดตัวนี้สุดแขนเลย เดี๋ยวถอยหลังอีกหนึ่งก้าวนะครับ มองช่องตรงนี้นะครับอ่ามองจุดสี่เหลี่ยมสีฟ้าผ่านช่องตัวนี้นะครับ จากตรงนี้นะครับเครื่องก็จะระบุว่าตาข้างที่ถนัดของลูกค้านะครับคือตาซ้ายเนาะต่อมานะครับจะเป็นการวัดระยะอ่านหนังสือหรือการใช้งานสายตาระยะใกล้ของลูกค้านะครับว่ามีระยะเท่าไหร่ดูมือถือดูหนังสือถือประมาณไหนนะครับ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวรบกวนขยับลงนิดนึงอ่ะประมาณนี้อ่ะถือไว้ตำแหน่งเดิมนะครับ โอเคเดี๋ยวเอาตรงนี้ลงได้เลยครับก็ระยะการใช้งานหรือการมองระยะใกล้ของลูกค้าจะอยู่ที่ประมาณสามสิบเซนนะครับ ทั้งหมดนะครับก็จะเป็นขั้นตอนในการ fitting พารามิเตอร์ของตัวแว่นนะครับ ก่อนที่จะทำเลนส์ progressive หรือเลนส์แลบอื่นๆนะครับ เพื่อให้ตัวเลนส์มีประสิทธิภาพมากที่สุดกับลูกค้า แต่จะมีอีกขั้นตอนหนึ่งซึ่งเป็นขั้นตอนสุด Exclusive เลยสำหรับผู้ที่สั่งซื้อเลนส์ progressive รุ่น Varilux X Series ของบริษัท Essilor เท่านั้นนะครับ จะต้องทำขั้นตอนนี้เพิ่มขึ้นมา ซึ่งจะเป็นระบบการจำลองการเหลือบตาหรือว่าการหันศีรษะของลูกค้านะครับ แล้วเราก็จะใช้ข้อมูลตรงนี้เพื่อไปออกแบบเลนส์ให้มีโครงสร้างสอดคล้องกับพฤติกรรมของลูกค้ามากที่สุดนะครับทำให้ตัวเลนส์ progressive ที่ได้นะครับมีประสิทธิภาพกับลูกค้ามากที่สุดเลย ในขั้นตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีไฟขึ้นมาตรงนี้ตรงกลางหรือว่าตรงก้านนี้นะครับ ให้ลูกค้านะครับหันมองหรือเหลือบมองตัวไฟอย่างเป็นธรรมชาติเนาะไม่ต้องเกรงนะครับ จากเครื่องนะครับก็จะ detect ได้ว่าลูกค้านะครับถนัดในการเหลือบตามากกว่าการหันศีรษะไปมองเนาะโอเคเราก็เสร็จขั้นตอนนี้แล้วนะครับ ขั้นตอนนี้อย่างที่บอกว่าจะมีเฉพาะผู้ที่สั่งซื้อเลนส์ progressive นะครับรุ่น X Series เนาะก็จะได้เลนส์ที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดเลยครับสำหรับหลายคนเวลาตรงนี้ครับอาจจะดูเสียเวลา แต่ค่าพารามิเตอร์พวกนี้นะครับจะมีค่ามากสำหรับใช้ในการคำนวณเพื่อออกแบบตัวเลนส์ให้เหมาะสมกับผู้ใช้งานทำให้ผู้ใช้งานสามารถปรับตัวได้ง่าย แล้วก็มีความสุขกับการใช้ตัวเลนส์ progressive ได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยครับหากใครกำลังมองหาร้านเพื่อทำแว่นใหม่หรือว่าอยากตัดเลนส์ progressive นะครับสามารถเข้ามาปรึกษาใช้บริการที่ร้าน Chapter Optical ของเราได้นะครับ ซึ่งร้านก็จะมีทั้งหมด สอง สาขานะครับ สาขาแรกจะอยู่ที่บางแค สาขาที่ สอง จะอยู่ที่สุขุมวิทครับ สะดวกใช้บริการสาขาไหน สามารถนัดหมายเข้ามาปรึกษาได้นะครับ ขอบคุณครับ